ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนคลิปนี้มาดูหลักสิบบน เก่าแล้วอีกทีหนึ่งนั้นเพื่อนนะที่ว่าหลักสิบบนเก่าสามสูตร ว่าผมย้ายมา ใส่กระดาษ เอ สี่ นี่ย้ายจากเล่มมามาใส่กระดาษ เอ สี่ แล้วก็เขียนตำแหน่งลงตามที่ผมบอกเพื่อนๆไป งวดที่ผ่านมาเข้า เข้าหลักสิบ มาครบสามตัวบนทั้งสามสูตรนั้นเพื่อนนะ มาครบ สามตัวบนทั้งสามสูตรเลย งวดที่ผ่านมา หลักสิบก็เข้าทุกสูตรแล้วก็เข้าครบสามตัวบนทั้งสามสูตร ถ้าเรารู้นั่นเพื่อนนะ ถ้ารู้ ผมรวยก่อนเพื่อนเลยเพราะว่าผมเป็นคนเขียนสูตรเอง ผมจะซื้อก่อนเลยเพื่อนผมไม่รู้แต่ผมก็ต้องทำตามสูตรเมื่อสูตรมันเข้า เราก็ต้องมาตามต่อ ผมก็ถ่ายเห็นเพื่อนไปเพื่อนก็ดู <coughs> ก็ดูนั้นเพื่อนนะเผื่องวดต่อไปเขาจะเข้าต่ออีกหรือเขาจะ เป็นยังไงก็ไม่รู้ ก็สูตรเขาเข้ามายาวนั้นเพื่อนนะ สูตรเขาเข้ามายาว แต่ละสูตร แต่ละสูตรมาผิดอยู่งวดก่อนงวดเดียวนั้นเพื่อนนะผิดงวด งวดก่อนงวดหนึ่งงวดที่บึงกาฬเอ้ยไม่ใช่บึงกาฬงวดที่ ตราด ไปจังหวัดตราดเขาไปไม่ทันนั้นเพื่อนขึ้นรถทัวร์ไม่ทัน รถทัวร์แน่นเขาไม่ไปเพื่อนงวดงวดนั้น เขาก็เลยไม่ไปจังหวัดตราด เขารออยู่ภาคกลาง ก็มาเข้านะเพื่อนนะหลังจากนั้นมาก็มาเข้า <coughs> แถมมาเข้าทั้งสามตัวทั้งสามสูตรเลยเพื่อน แล้วก็ได้เลขล่างครบทั้งบนทั้งล่างเลย ห้าตำแหน่งครบหมดเลยงวดที่ผ่านมา เอา ตามต่อนั้นป่ะนะ ตามต่อ อ่ะก่อนเข้าดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ปรับขึ้นมาสักหน่อยนึงนะเพื่อนนะ มันน่าจะปรับเยอะแล้วเพราะว่ามันมันสามสูตร ถ่ายให้เห็นทั้งสามสูตรทีเดียวเลย ว่าเราลอกมาใส่หน้าเดียวกันก่อนหน้านั้นมันอยู่กระดาษ เอ สี่ คนละหน้าที่เราลอกมาให้ถ่ายพร้อมกันทีเดียว <coughs> เลื่อนขึ้นไปสูงจัด ลงมา น่าจะประมาณนี้เพื่อน ลงอีก ถ่ายงวดแรกที่ว่าย้ายมาจากกระดาษ นู่นมา เผื่อคนใหม่เขาจะดูอีกนานเพื่อนนะ คนที่ว่าย้อนหลังก็ต้อง ก็ต้องว่านานเพื่อนนะ ห้ามกันไม่ได้ อันนี้คือ ผมย้ายมาตั้งแต่ ใส่จากกระดาษ เอ สี่ มางวดที่สี่สิบเก้า งวดที่สี่สิบเจ็ดงวดที่สี่สิบแปด สี่สิบเจ็ด สี่แปด สี่เก้า ไล่กันหนึ่งงวดหนึ่งงวดหนึ่งงวด เข้าทุกงวด จากนั้นมามาผิดอยู่งวดงวดบึงงวด จังหวัดตราดงวดเดียวนั้นเพื่อนนะสองสูตร ซ้ายขวา <coughs> เดี๋ยวผมจะเลื่อนไป เพื่อนดู ของเก่า ผมไม่อธิบายนั้นเพื่อนนะคนใหม่ที่เข้ามาเดี๋ยวจะว่าเส้นอะไร นี่เส้นสมัยก่อนผมทำขนส่งนั้นเพื่อนนะตีเส้น ก็เลย เอามาเขียนเพราะมันยังเหลือกระดาษอยู่ตรงนี้อยู่ประมาณกึ่ง กึ่งกลางของของกระดาษ เอ สี่ ก็เลยเสียดาย กลัวมันขาดทุนเพื่อนซื้อมาแล้ว <coughs> สูตรนี้จะเดินมาถึงถึงเส้นนี้นั้นเพื่อนนะอันนี้คือผลออก สูตรนี้ก็จะเดินตั้งแต่เลขเก้ามา มาถึงจำนวนงวดที่แบ่งกันนี่ ไม่ใช่เส้นนี้นะต้องมาถึงนี่นะมาถึงเลขเจ็ด สูตรนี้ก็จะต่อจากตัววงสีเขียวนี่ที่มันเข้าวงสีเขียวนี่เข้าหลักหน่วยไปด้วย งวดที่ห้าสิบห้า คนก็จะบ่น งวดมันผ่านมาแล้วก็ถ่ายอีกนานเพื่อนนะก็ต้องถ่ายอีกนานเพื่อนนะ เพราะว่าผมจะถ่ายให้มันเพื่อนเห็นทั้งหมดทั้งสาม หน้าเดียวกัน เห็นหมดแล้ว ไม่ต้องบ่น งวดที่ผ่านมา ปากกา วางไว้ไหน งวดบึงกาฬนั้นเพื่อนนะงวดบึงกาฬ งวดบึงกาฬ ไม่เข้านั้นเพื่อนต้องเติมใหม่นะบึงกาฬสูตรนี้ไม่เข้า สูตรขวามือก็ไม่เข้าสูตรเข้าสูตรกลางสูตรเดียว สูตรกลางตำแหน่งสุดท้าย <coughs> มางวดที่ผ่านมา ตำแหน่งเติมไปหลักร้อย ตำแหน่งเติมไปหลักหน่วย เราก็ต้องใช้ตำแหน่งนี้ทั้งหมดเลยนะต่อไปเพื่อนเพราะว่าเราได้เขียนลงแล้ว งวดหน้านี้ ตำแหน่งที่เติมเป็นเลขสอง ตำแหน่งที่เติมเป็นเลขสอง งวดที่ผ่านมาเก้า เจ็ด แปด ตำแหน่งที่เติมงวดที่ผ่านมาไม่เข้านั้นเพื่อนนะไปเข้าหลักร้อยนะที่เติมเลขเก้าเนี่ย หลักสิบที่เข้า สูตรนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเพิ่มเพิ่มแปดตัวนั้นเพื่อนนะต้องเพิ่มแปดตัวตั้งแต่งวดที่จังหวัดตราดมา สูตรนี้ยังไม่ยังไม่เพิ่ม สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดตัว อันนี้ตัวเติมสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเท่ากัน <coughs> วันที่ผ่านมาผมมาลบลบเส้นนี้ออกไปให้มันไม่เห็นเส้นสีดำ อันนี้ก็เลยลบไป แล้วก็สูตรนี้ก็มาเข้าตำแหน่งเก่า สูตรนี้เข้าตำแหน่งเก่าเลขเจ็ด ผมไม่คิดว่าเจ็ดจะมาเพื่อนงวดที่ผ่านมา ไม่คิดว่าเจ็ดจะมาผมคิดว่าศูนย์ตัวศูนย์ชน ตัวศูนย์ ศูนย์ศูนย์งวดที่ผ่านมาผมเอาศูนย์หลักไปหลักสิบ มันไปชนกับ ข้อมูลสิบหน่วยของเราที่ผมเอาในเครื่องยกเครื่องมาถ่ายให้เพื่อนไป ข้อมูลสิบหน่วยมันก็มีศูนย์ เราเลือกผิดนั่นเพื่อนนะสูตรเราเดินผิดเราเดินเข้าสูตรเดินเข้าแต่เราก็เลือกผิดงวดที่ผ่านมา ถ้ามางวดนี้นั่นเพื่อนนะ มางวดนี้ เพื่อนคิดว่าจะเป็นตัวไหนมา ตัวชนนั้นเพื่อนนะผมจะเขียนลงนี่เลย ตัวชนผมจะเขียนลงนี่เลย กระดาษมันเหลืออยู่ตรงนี้ยังว่างด้านหลังของ กระดาษตั้งแต่ปีไหนไม่รู้ เอาตัวชนนั้นเพื่อนนะ เลขต่ำมีไหมเลขต่ำไม่มีมีเลขเลขหนึ่งขึ้นมา เลขต่ำจะมีเลขศูนย์ มีเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เลขหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สองตัวเติมนั้นเพื่อนนะ สองสอง สามสามสาม สี่สี่สี่ ห้าห้าห้า หกหกหก หลักสิบบนเราสองคลิปเนี่ยทำไมมันมัน ผมก็ไม่ได้ไปจับชนกันให้เพื่อนดูนะ ไอ้ก่อนจะถ่ายไม่ได้จับชนก่อน ถึงเจ็ด ไม่มีเก้า ถ้าตัวรองของคลิปนี้ก็จะเป็นศูนย์นั่นเพื่อนนะ จะเป็นศูนย์อยู่สองสูตร นอกนั้นจะชนกันหมดเลยหนึ่ง สองสาม ชนกันหมดเลย ชนกันหมด ว่าสูตรนี้งวดที่ผ่านมาเขามาครบสามตัวบน หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย หลักร้อย หลักสิบหลักหน่วย หลักร้อยหลักสิบหลักสิบหลักหน่วย งวดที่ผ่านมามาครบสามตัวบน ครบล่าง ได้หนึ่ง สองสามสี่ห้า เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ด ตัดกับคลิปก่อนที่ผมถ่ายหลักสิบ ชุดนั้นไป มีหนึ่ง อันนี้นี่ไม่มีศูนย์ แสดงว่าศูนย์ไม่มี สูตรนี้ก็ยังไม่มีศูนย์ สองสูตรเก่าที่ถ่ายไปแล้ว ลบออกไปไม่เอา เอาเฉพาะกลุ่มนี้โซนกันนั้นเพื่อนนะนี่ก็สองสูตรที่ผมถ่ายให้เพื่อนไปแล้ว มีหนึ่ง เหมือนเดิม มีสอง ห้าสูตรนั้นเพื่อนในโซนกันห้าสูตรนะที่นี่ สาม สี่ ห้า เจ็ดตัดหกไปตัวเดียว หลักสิบบนตัดหกไปตัวเดียว หลักสิบบนจะตัดหกไปตัวเดียวนอกนั้นเราใช้หมด เหลืออยู่หกตัว เข้าทุกงวดทุกสูตร ตั้งแต่เติมใหม่มา ถ้าเราเติมใหม่มาตั้งแต่แรกมันก็เข้าเราไม่ต้องนี่ เราไม่รู้พอมารู้จังหวัดตราดนี่ถึงเราถึงมาเติม อ่ะถือว่าตำแหน่งนี้ ถ้าเป็นสูตรตั้งแต่สูตรเริ่มต้นมาถึงหกสิบงวดนี้ ก็เข้าหมดทุก ตำแหน่งนั้นเพื่อนนะ คลิปนี้หลักสิบเราก็จะได้อยู่ หกตัว ตัดดับสิบออกไป <coughs> หลักสิบของเราตัด หลักสิบของเราน่าจะตัดเลข เลขหนึ่งนะเพื่อนนะ ตัดไปเลย เก็บไว้ก็ หนักกระเป๋า ตัดหนึ่ง ตัดหนึ่งตัดสี่นั่นเพื่อนนะ วันนี้ผ่านมาผ่าน งวดที่ผ่านมามาเก้า เจ็ด แปด ดับผ่านหมดทุกสูตรงวดหน้านี้ดับหนึ่ง ดับหนึ่ง เอ้ยดับแปดดับหนึ่งดับเก้าดับสี่ดับแปด ดับศูนย์ <coughs> ไม่ผ่านงวดนี้ สูตรนี้ไม่ผ่านงวดนี้ ตรงนั้นผ่านมาตลอดสูตรนี้แข็งมาก เดินมาห้าสิบหกสิบหกสิบห้าหกสิบหกหกสิบเจ็ดงวดนี้เฉพาะสูตรสองตัวนี้ สูตรนี้ผิดหนึ่งงวดสูตรนี้ยังไม่ผิดสองสูตรสีน้ำเงินนี่ยังไม่ผิด สูตรสีแดงผิดหนึ่งงวด แปดสองสูตร แปดอย่างเดียวสามสูตร อยู่อีกสูตรหนึ่ง สูตรนั้นงวดที่ผ่านมาดับเจ็ดกับแปดงวดนี้ดับเหมือนกันดับเจ็ดกับแปดเหมือนกันแต่งวดเจ็ดงวด งวดที่ผ่านมามาอีกสูตรหนึ่งที่ผมเปิดให้เพื่อนไป งวดนี้ดับเจ็ดกับแปดอีกงวดที่ผ่านมาดับเจ็ดกับแปดที่เพื่อนคอมเมนต์มาบอกว่าแม่นแม่นจริงนะแม่นจริงๆนะเพื่อนตัวดับมาตรงๆ อันนี้คือตามสูตรนั้นเพื่อนนะถ้าผมรู้ผมรวยเองเพื่อน นี่ผมก็ทำตามสูตรถ้าผมรู้นะผมรวยกว่าเพื่อนๆอีก อ่ะยกออกนั้นเพื่อนนะดับ ดับแปดดับ หนึ่งดับเก้าดับสี่ดับแปดดับศูนย์ ผิดหนึ่งงวดผิดหนึ่งงวด ดับหนึ่ง ดับหนึ่งดับดับหนึ่งดับสี่ อยู่ในจำนวนจำนวนนี้ดับหนึ่งดับสี่ ดับเจ็ด ดับเจ็ดงวดที่ผ่านมาผิด ดับเจ็ด ผมไม่ได้ยกมาผมเอาปากพูด ตัดไปตัดไป ตัดไปตัดไป ผิดแล้วคงไม่ผิดซ้ำ ผมจะให้เหลือหลักสิบอยู่แค่ สามตัว <coughs> เหลือหลักสิบอยู่สามตัว เหลือหลักสิบอยู่สามตัว ตัวเด่น จะมาไหม ถ้ามาเห็นแน่นอน ห้า หลักสิบบน หลักสิบบน วงคนละสี ถ่ายน้อยๆแต่ยาว ถ่ายน้อยๆแต่ยาว เราเอาคุณภาพนั้นเพื่อนนะ คุณภาพ ผมให้หลักสิบสามตัวนั้นเพื่อนนะ มาแน่นอนว่าผมเขียนเรียบร้อยแล้ววงให้เรียบร้อย แต่กองสลากจะออกมาตรงไหม ผมให้หลักสิบแค่สามตัว หลักสิบบนสามตัวจับใส่หลักหน่วย หลักหน่วยผมได้กี่ตัวจำไม่ได้เปิดดูคลิปหลังเลื่อนไปดูหลักหน่วยเอา จำไม่ได้เหมือนกันถ่ายไปหลายสูตร อ่ะถ้ากับว่าหลักสิบล่างเราเหลืออยู่สามตัว ถ้าหลักสิบล่างเราเหลือสามหลักหน่วยเราเหลือสาม สามสามเก้านั้นเพื่อนนะไม่ไม่กี่ชุด ไม่รู้ถ้าเข้าแต้มอีกก็คงจะเหลือน้อยลงไป แต่ถ้าผมไปจับหลักสิบหลักหน่วยใส่แล้วจับหลักสิบหลักหน่วยแต้มร้อยสิบร้อยหน่วย ผมได้อย่างละแต้มงวดนี้ แต้มร้อยสิบ ผมได้แต้มเดียวแต้มร้อยหน่วยผมได้แต้มเดียว งวดนี้เมื่อคืนนี้ผมนอนไม่หลับเมื่อคืนนี้ ผมได้พิมพ์ไปหา เพื่อนในไลน์กลุ่ม ผมได้แต้มร้อยหน่วยงวดนี้เหลือแต้มเดียวแต้มร้อยสิบผมเหลือแต้มเดียวงวดนี้ ผมถึงได้ชุดเดียว สามตัวบนชุดเดียวเพื่อน แต้มร้อยสิบกับแต้มร้อยหน่วยผมเหลืออย่างละชุด หลักร้อยผมสองสูตรผมเหลือตัวเดียว อ่ะ ไม่คุยก็ไม่ได้ยินอ่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับ